มาใหม่แล้วจ้าสำหรับลอนอเนกประสงค์แบบฉลุลายที่ปลายไม่เหมือนใครสวยกันแบบจุใจมีลายให้เลือกแบบจุกๆ เดี๋ยวตามกันใน EP นี้เลยค่ะ ตอนนี้เรามีตัวช่วยมาวางอยู่ด้านหน้าแล้ว วันนี้ ZENSTEEL มี product ดีๆมาแนะนำกันค่ะ และที่วางอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของช้างชัยเราค่ะ ก็คือ ลายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะตรงหัวมนๆนี้นะคะ นอกจากเราจะทำหัวมนที่ปลายของลอนอเนกประสงค์ของเราได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะปั๊มลายให้ลูกค้าได้ด้วย ซึ่งในวันนี้เนี่ยมีให้เลือกกันทั้งหมด 4 ลายด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ลายโพธิ์ดำนะคะ ลายหลามตัดค่ะ ลายดอกจิกนะคะ แล้วก็ลายหัวใจ ตรงหัวมนเนี่ยค่ะ มีอยู่ที่ปลาย ซึ่งถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากจะได้หัวมนมนอยากได้แต่ลายก็ request ได้ค่ะ สามารถทำให้ได้ สามารถที่จะมีแต่หัวมนก็ได้ มีแต่ลายที่เลือกก็ได้ และลายที่เลือกนี้เวลาสั่งมาเป็นเซตอะไรต่างๆ จะเอาทั้ง4ลายก็ได้ จะเอาแค่ลายใดลายหนึ่งก็ได้ ก็คือสามารถ request ออกมาได้เลย สามารถผลิตออกมาให้ได้ตามความต้องการที่ต้องการได้เลยนะคะ และอย่างที่บอกไปเรามีลายต่างๆให้เลือกแล้ว มีสีให้เลือกแล้วเนี่ยอยากให้ลองออกแบบกันมาดู ตอนนี้มีลูกค้าหลายๆคนสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ออกมาในรูปแบบที่แปลกตามากๆ ด้วยการ mix ลายต่างๆออกไปนะคะ อย่างเช่นเอาสีขาวไปสลับกับสีน้ำตาล หรือเอาลายไม้ไปสลับกับลายไม้อื่น เช่นลายไม้อ่อนสลับกับลายไม้เข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับลูกค้าที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เป็นเอกลักษณ์น่าชื่นชม แล้วถ้ายังไงเนี่ยลองติดตามของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์มีออกมาให้เลือกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถามเข้ามาปรึกษากันเข้ามาได้นะคะว่าบ้านที่กำลังทำอยู่เนี่ยเหมาะจะใช้ลอนอะไร แล้วเหมาะจะใช้สีอะไรแบบไหนหนาเท่าไหร่นะคะ มีให้คำปรึกษากันได้ตลอดเวลา และสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาจากหลายๆภาคในประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะคะว่าคุณเอาไปติดตั้งแล้วสวยขนาดไหนนะคะ